พี่น้องห้อยหนูควัดเต็มเลยครับ คุณนะ ห้อยใหม่ๆ ห้อยควัดหมูเศร้านี่ตัวนี้ พี่อะขวยอะ นี่ ห้อยขี่เต็มเลย ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องครับบ่มีเหลือ บอกแล้วตัวบ่เข้ามาหันก็ต้องเข้ามานี้ ไม่ตัวสวย โอ้โห ตายไม่ไหมพี่น้องครับอ่อนๆเลย สวัสดีครับผมพี่น้องครับ กลับมา เจอกันอีกครับผม กับไม้นี่ อ้อมโพ้นนี่ เห็นไหมครับว่ามันมากินเข่าวผม คลิปที่แล้ว กลับมันบ่ดีดครับพี่น้องเมืองหู้นี่เมื่อได้น้อยเลยครับหนูอยู่นี่ได้ไปตัวหนึ่ง ฟังผล หนูใหญ่ มา อันดับแรกเข้ากะมาผสมเหยื่อก่อน เหยื่อเฮา สูตรเก่าสูตรเดิม ข้าวเปลือก ข้าวสารสองอย่างพอครับ ไม่อย่างเลย ที่พี่น้องหลายๆท่านแนะนำเหยื่อ หลายๆสูตรเข้ามา ขอบคุณหลายๆครับ แต่ว่าผมว่าถ้าอยากได้ผลก็คือสูตรนี้ล่ะ ผมบ่อยากเฮ็ดคลิปลองเหยื่อ ลองแล้วมันเสียเวลาครับ หนูช่วงนี้มันกินเข่าวล่ะพี่น้อง เหยื่ออื่นก็สิเข่าอยู่คือกันล่ะครับมันขึ้นอยู่กับพื้นที่คือกัน นี่ครับที่เด็ดเฮา นี่ละ สองละสี่บาท ใช้ได้ประมาณสามมือครับ ผสมประมาณนี้ เปียงเขาเนี่ยจักหน่อยหนึ่งครับกระสอบที่สองใกล้หมดแล้ว <laughs> ตรงนี้กระสอบสาม สำหรับผมชุดปี เอามาใส่เสริมครับ นี่ ตรงนี้ก็ต้องเข่าครับมื้อนี้ เพราะว่าห้อยมันมานักกินแล้วพี่น้อง หลังนี้หมู่นี้บ่ใส่ หลังหมู่นี้บ่ใส่บ่ใส่ครับ สิมาใส่ทางผี จังไดก็ต้องเข่าอีก บ่พลาดดอกมื้อนี้ มันคาบกลับผมพร้อม มีหลังหนึ่งคาบกลับ นี่หลังนี้มันมาบ่ฮอด ใส่ไว้คือเก่า หลังนี้ดีดแต่ว่าบ่เข้า ห้อยกินอยู่ ดีดแต่ว่าบ่ถือครับ อันนี้เป็นหนูซิ่ง ใส่ปากคู่มาเลยนี่ เดี๋ยวหากลับหลังดีๆกัน หนูซิงเขาก่อน วันนี้ หนูใหญ่มากินครับ หนูใหญ่มากินเหยื่อต่อ ใช่ไปอีกครับผม เดี๋ยวให้ไปซ้ำหมายอีกหมายหนึ่งน้ำบ่ทันเขา ใส่มันลงไป ต้องย่านเปลือง เขาบ่อึดครับ ฝนดีเดี๋ยวเขาหลาย ผู้ใดเขาบ่หลายก็ใส่ได้น้อยครับ แต่ว่าผมนี่เขาหลาย นี่ครับผม ได้อยู่นี่นะมื้อเช้านี่ ไปใส่ก่อนพี่น้อง ใส่หมองเก้าอีก เบิ่งว่าสิเข้าว่าพุ่นนะว่ามันกินข้าว ลุยครับผม มดแดงกับก้อยอีกแล้ว อืมพี่น้องห้อยหนูควัดเต็มเลยครับ คุณนะ ห้อยใหม่ๆ ห้อยควัดมื้อเช้านี่ตัวนี้ พี่อะขวยอะ ไม่ ห้อยขี่เต็มเลย ครับผม หนูหน่อย เดี๋ยวใส่ไว้จากหลังกัน อืมห้อยมันขวัดพี่น้อง นี่ หลังนี้ก็ห้อยกินแต่ว่า บ่ดีด กับบ่ดีดครับผม มาใส่ สองสามมือที่แล้วนี่มาใส่ซ้ำ เก็บเอาเขากัน ไว้จะใส่มือหลังครับ ที่นี่สอง ห้อยขวดใหม่ๆเลยครับ นี่ ใส่ไว้มุมนั้น อันนี้หลังหนึ่งห้อยมา ก้นกินหญ้า เพีย เลยกะอยู่พ้นนั่น เจ็ดแปดหลังครับผม สิบกว่าเมื่อนี้ กล้ามาล่อเล่นกับผู้ชายคนนี้ปะ มานั่งกินข้าวห่อเสย กับบอดีด <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวมื้อลูกกันครับผม เดี๋ยวพามายามครับ แดดกระห้อน พ่นหนูคักๆเลยครับมีแต่บักใหญ่แท้ อยู่ในหัน ไปพี่น้องเข้าบ้าน ห้อนโพด สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง ตีห้าสี่สิบ กำลังสี่หกโมงเช้าครับผม มาได้เวลามาลุ้นกันแล้ว สิเป็นจังใดหลังจากที่มานั่งกินข้าวเฮาซื่อๆ โพนหนู โพนหนูแผงเลยล่ะ โพนหนูใหญ่เลยล่ะพี่น้องครับมานี่ บอกเลย แต่เมืองว่าสิได้โตบ่ครับมื้อนี้ ลุ้นนำกันเจ็ดแปดหลังอยู่นี่ <coughs> โอ้เดี๋ยวไป กลับอยู่คือเก่า เฮ้ย มื้อนี้บ่เข้าครับพี่น้อง มื้อนี้มาเข้ากองนี่ ของนี่ผัดพ่อเข่า เอ้ย ถอดออกก่อนครับ จะหนาม นังนั่นดีด มากินหลังนี่ครับ แต่ว่าบ่ดีดครับพี่น้อง แล้วเว้นไว้ก่อนครับค่อยมาใส่ไหม โหบ่ นี่หลังนี้ดีแต่บ่มีหยัง ใส่หลายอยู่ดอกพี่น้องบ่ต้องห่วงมื้อนี้ ได้รุ่นอยู่ดอก ได้รุ่นหลาย เดี๋ยวจักหน่อยครับ บ่ถือก เรียบร้อยครับพี่น้องครับบ่มีเหลือ บอกแล้วตัวบ่เข้ามาหันก็ต้องเข้ามานี้ นี่ตัวสวย โอ้โหตายไหมไหมพี่น้องครับอ่อนๆเลย เยี่ย หนึ่งแต้มมาแล้ว เจ๋วหลังนี้หมู่บ้านบ่ถือมันถืออยู่หลังนี้หมู่บ้านนี่ ฮะหนูรุ่นนี้เหรอวะพี่น้องครับมึง มันอ่อนเลยเลยครับนี่ นาทีโดนมือเศร้านี่แหละนี่ ฮ่าฮ่า จะไปไหนรอด บ่เข้าทางพุ่นมันก็ต้องเข้าทางพี่ละ เจ็บ กู้ออกให้หมดมื้อนี้ ถ้าสิไปใส่หมายโคตรขวยหนูครับมื้อแลง ต้องการกับดักหลาย <coughs> โอ้ยบ่ดีด ก็สิแค่นี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวบ่หลายดอกหนูอยู่นี่ เสร็จละ มันมีห้อยเข่ามาเลยแม่มื้อนี้ไหม แต่ว่าบักใหญ่อะสิเหลืออยู่ อันนี้ก็บ่เข่ามาเลย ไม่เป็นไรยังเหลืออีกเยอะ ไว้มากินอยู่ฝั่งนี้แต่ว่า กับบ่อดีด แต่ก็ได้ตัวหนึ่งครับผม ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาใส่ดูอีกต่อ หมายพูด หลังหนึ่งใส่อยู่หม่องนี้ บัดใดอ่ะ มื้อนั้นใส่อยู่นี่ได้ตัวหนึ่ง โอ้ บ่มีหนูหรอกอยู่นี่ หวยงามซื่อๆคือบ่มีโตเนาะ ห้อยขวดใหม่ๆไหม ซี่หลังพี่น้องอยู่นี่ ไป ซื้อได้ล่ะ แถวนี้ละ ชึบ ซื่อๆอยู่ มีหอนหยังเข้ามา เอ้ยบ่มีหอนหนูมาครับ มีห้อยกินเลย ฮะ ห้อยแลนคือดีอยู่เนาะ นี่ไหม ห้อยขี่ก็เต็มอยู่ สองหลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้ยหอยมันขวัดใหม่ ผมกลับผมละวะนี่ อึ๊บ โอ้ย บ่ถือครับผม บ่เขา เมือง พี่น้อง มันขวดใหม่อ่ะ เพีย บ่เข่ากลับเฮาอ่ะ มันเงึดเถอะล่ะ ขวดไม่เสย นี่กับดีดหนูซิ่งเลยนี่กินนี่ เดี๋ยวสิมาซ้ำอีกครับจะมือสองมือก่อน ให้มันกินเข่าเล่นก่อน ไปหมายอื่น เมื่อหรอได้ตัวเดียว มันคุยเอาโลด มันขวดใหม่ๆ <coughs> ขออภัยครับผมพี่น้อง มันค่อยมันขวัด <laughs> คุณไปสรุปผลงานกันครับ ผลงานเฮ้าวันนี้พี่น้องครับ มึงอ่อนๆอยู่เลยครับนี่ น่าจะโดน ว่างมือเศร้าเนี่ยนะพี่น้องครับ ใส่กะ ใส่กันใหญ่เลยล่ะบ่น้อยครับพี่น้องครับนี่ หนักเองตึงอยู่ หนึ่งแต้มพอได้ขวาครับผม เดี๋ยวถึงมาซ้ำอีกครับหมายพ้นนี่ พ้นหนูใหญ่นี่ เขาตะรุ่นนี่ครับรุ่นใหญ่ว่าท่านเขาอยู่ คิดว่าต้องเหลืออีกแล้วก็มุมที่เมื่อกี้ล่ะ ที่มัน ขุดหู้ใหม่แล้วครับเดี๋ยวสิมาซ้ำอีกจักสองสามมือพี่น้องครับ คิดว่าต้องเข่าละรอบต่อไป กกหางโอ้หนู สุดสวยๆเลยครับพี่น้อง โตกำลังขั่วเลยครับนี่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรายการ เข้ามาให้กำลังใจเด้อช่องน้อยๆของคนอีสานบ้านเฮา ฝากไว้ด้วยนะครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติพี่น้องครับ ลากันไปกับบรรยากาศยามเช้าๆอีสานบ้านเฮา จังซี่แหละครับผม ได้สู้มือครับบ่มีคำว่าพลาดพี่น้อง สำหรับไอ้หนุ่มคนนี้ <laughs> เออเออสวยสวย แค่นี้พอครับพี่น้อง